สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ มีรถสวยๆ งามๆหนึ่งคันนะคะ มารีวิวให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Honda CR-V นะคะ ตัว สองจุดศูนย์ เอส นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ไว้ขับกลับบ้านไว้เที่ยวปีใหม่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาช่วงนี้นะคะ ได้รถทันใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ โทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยนะคะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งกไก่นหนู สามสามเก้าสาม กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าเป็นลูกแก้วกลมๆอยู่ด้านในนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ รถโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีขยับเขยื้อนรอยซีลเดิมๆนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้าง คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ของ Honda นะคะ มีติดอยู่นะคะ คันนี้สวยๆ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้อย่างสวยงามเลยนะคะ เสาอากาศด้านบนนะคะ จะเป็นแบบครีบฉลามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ คันนี้จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สี่จุดมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้สวยๆนะคะ เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะ รถ SUV นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าดีไซน์ภายในมาทรงสวยๆเลยนะคะ ทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นสีเทาๆนะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีที่วางแก้วน้ำที่วางของนะคะ ตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ มีในส่วนของปุ่ม Econ นะคะ เป็นหมู่ปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ ใช้โหมดประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะคะคันนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์นะคะ อยู่เพียง อ่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันกิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเป็นตัว Honda CR-V สองจุดศูนย์ เอส นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้สวยๆเลยนะ ตรงคอนโซลด้านข้างนะคะ เขามีที่วางแก้วน้ำให้อีกด้วยนะคะ วางได้เยอะมากเลย คันนี้ที่วางแก้วน้ำเยอะมากเลยนะคะ ในส่วนของฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์เลยนะคะ ที่บังแดดหนึ่งฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดีไซน์เบาะนะคะ มาให้อย่างสวยงามนะคะ รองรับสรีระของผู้นั่งเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับประกันโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ นั่งเป่ากันเย็นๆไปเลยนะคะ ส่วนเบาะนะคะ ก็ตรงกลางเนาะดึงลงมานะคะ เป็นที่พับแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ภายในกว้างๆเลยนะคะคันนี้ สวยๆเดิมๆนะคะ ใครได้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเบาะแถวกลางนะคะ พับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ หรือว่าออกปิกนิกเนาะพับเบาะนอนได้เลยนะคะ คันนี้เบาะแถวกลางเขาพับได้นะ สวยๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถไม่เคยผ่านการจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ จุดเม็ดอาร์ตโครงสร้างด้านหลังนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ลูกค้าติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซีนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ การันตีโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ลูกค้าจุดเม็ดอาร์ตตรงคันหน้านะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ ลูกค้า จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฉงวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่นะคะ คันนี้รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม สวยๆ แบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ เอส นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ใครสนใจโทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ